นี่นะฮะขอพูดเรื่องนี้ดีกว่าครับผมวันนี้นะครับหนึ่งทุ่มตรงนะฮะเสื้อที่ผมใส่อยู่เห็นไหมฮะทีมชาติไทยครับผมวันนี้นะครับเตะกับญี่ปุ่นครับผมซึ่งต้องบอกว่าสองทีมนี้นะฮะดราม่าทั้งสองทีมเลยแพ้มาทั้งคู่ครับผมแล้ววันนี้เตะที่ไทยนะฮะผมอยากให้ทุกคนนะครับชาวไทยทุกคนเนี่ยร่วมเชียร์ร่วมส่งกำลังใจนะครับเชียร์ทีมชาติไทยนะครับถึงแม้ว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะแบบว่าเป็นสายแข็งมากๆนะครับอันดับที่สี่สิบเก้าของโลกนะครับผมแต่ไทยเนี่ยอยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยยี่สิบของโลก
อืม อืม ทำไมต้องหลับตา
ผมนึกภาพอยู่ครับผมและผมอยากจะส่งใจเชียร์ทีมชาติไทยไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้นาทีที่แปดสิบนะครับจะมีแฟนๆนะฮะที่เขาไปดูในสนามศุภชลาศัยเนี่ยเขาจะตะโกนคำว่าสหรัฐสหรัฐสหรัฐ
อ๋อโอเค
เออ
ตะโกนกันทั้งทั้งหอเลย
แล้ว เพราะอะไรอ่ะ
อืม ลองเล่าที่มาก่อน
เพราะว่า แมตช์ที่แล้วเนี่ยมันมีดราม่าครับผมสหรัฐเนี่ยโดนใบแดงแล้วก็ทำให้เสียจุดโทษนะครับ
อืม
คนไทยเขาก็เห็นสหรัฐร้องไห้เสียใจหลังจากที่เกมจบเนี่ยทุกคนก็เลยจะส่งกำลังใจถึงแม้ว่านัดนี้สหรัฐอยู่เย็นนะฮะหรือน้องตังเราเนี่ยไม่ได้ลงเนี่ยก็จะตะโกนตะโกนตะโกนเชียร์กัน
อืม
ทีนี้คุณวู้ดดี้ก็ถามว่าจะตะโกนคำว่าตังหรือสหรัฐ
เมื่อเช้านี้ห้องแต่งตัวไง
อันนี้ต้องต้องเตรียมไว้ถึงต้องเตรียมไว้ถึง
ตัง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 หรือสารัตสารัต
เออ ครับ
ก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะเพราะมันต้องเคลียร์กันให้ดี
ใช่ใช่ เออ
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวบางคนตังก็เลยลงเอยว่าเมื่อเช้าเราถามใน Facebook Live
ครับผม
คนส่วนใหญ่บอกว่าเอาสารัตแล้วกัน
อื
ใช่สหรัฐ
ฟังแล้วมันแล้วมันเพราะกว่าสารัตสารัตแต่ถ้า
ม อืม
เชียร์บอลให้มีความสุขการพนันก็อย่าไปเล่น
มา
ลูกครึ่งครบสองโอ้โห
อะไรนะ
บอกเพลงด้วย
อะไรนะ พูดเล่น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 ไม่ดีไม่ดี
ตกลงสารัตเนาะ
สหรัฐสหรัฐครับผม
อ่าจะเกิดขึ้นแน่นอนในทีที่แปดสิบ
จะเกิดขึ้นแน่นอนและเราร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันตากล้องถ้าคุณเชียร์ทีมชาติไทยเขย่ากล้องหนึ่งทีเขย่ากล้องสิ เขย่ากล้องสิเออโอเคโอเค ตากล้องเชียร์เชียร์เชียร์ทีมชาติไทย
นี่
แจ็คแต่ว่าเมื่อกี้นะเดี๋ยวนะ
เสื้อเสื้อสวยมากเสื้อสวยมาก
อะไร
แค่อยาก เนี่ยเนี่ย
ออนโอ้แหมป้าแหมไม่มีเลย
อะไร
เอ๊ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุยเกิดมาคุยรวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วยติดต่อได้ที่หมายเลขเดียวหมายเลขนี้ครับ
อ่าดูกันจบเรียบร้อยใช่ไหมครับใจเย็นๆก่อนนะครับผมคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนใจไปไหนนะฮะกด subscribe ก่อนเลยนะครับด้านล่างนี้นะฮะแล้วคุณจะไม่ตกข่าวอีกต่อไปเชื่อผมกดเลยครับ